สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ วันนี้เวลา 15:03 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการร้านการไฟฟ้านครหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2559 และเงินร่วมสมทบค่าใช้จ่ายการติดตั้งไฟฟ้าประดับในงานกาชาดเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย หม่อมราชวงศ์ปรียางศรีวัฒนคุณผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยฝ่ายการจัดหารายได้นำนายอันนพพรประภาประธานบริษัท AP Honda จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ นางวิจิตราสุขมงคลประธานกรรมการบริษัทพัฒนายนต์ชลบุรีจำกัดและบริษัทในเครือและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อบำรุงสภากาชาดไทยเพื่อสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลศิริราชและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2560 นายกองเอกเปล่งศักดิ์ประกาศเภสัชนำครอบครัวตั้งทวีวัฒนกุลครอบครัวบัญชาวัฒนะและครอบครัวชนพินทุซึ่งเป็นกรรมการของมูลนิธิกองอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์พร้อมคณะผู้บริหารบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทยเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสยามบรมราชกุมารีเพื่อโรงเรียนจิตรลดาใช้ในการเรียนการสอนฝึกวิชาชีพด้านการทำอาหารและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการ รองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำพลเรือเอกวีรวัฒน์วงดนตรี ประธานมูลนิธิสวิงอนงวงดนตรี อุปถัมภ์2วัดวงลาภารามและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ศาสตราจารย์นายแพทย์จรัญมหาธุมรัตน์ประธานจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลกอล์ฟสมาคมศิษย์เก่าแพทย์จุฬาลงกรณ์ของสมาคมศิษย์เก่าแพทย์จุฬาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาววิลาวัลย์ วณดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ 1. นางสรินจิตบวรวงศ์ผู้จัดการบริษัทโปโรเมเกอร์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา 2. นางพันศรีภัทรหลาบเลิศบุญและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวสมทรงยนตรรักษ์ประธานรองประธานฝ่ายจัดหาทุนมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนหรือมสช.และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลเอกวีรพลเรี่ยมทองประธานที่ปรึกษาบริษัทบุญสร้าง 456 จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการประกวดพระเครื่องไทยชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายธนชัยวงศ์ทองศรีรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานคอนเสิร์ตรวมพี่น้องร้องเพลงพ่อจากสถานีวิทยุอสมท FM 95 เมกะเฮิรตซ์ลูกทุ่งมหานครโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้นายสมนึกทองมาหรือชลธีธารทองศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงลูกทุ่งประพันธ์ประจำปี 2542 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลเกียรติยศพระราชทานลูกทุ่งมหานครประจำปี 2559 พันเอกวีรชาติปาลกวงศ์ณอยุธยานำคณะผู้บริหารบริษัทชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำมันปาล์มเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานคณะกรรมการมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำรองศาสตราจารย์ธิดานินสานนท์ประธานมูลนิธิคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและคณะกรรมการมูลนิธิคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดี นางบุญหนาบุญเรืองผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประธานกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายเสื้อสีฟ้าตราสัญลักษณ์กลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและเงินบริจาคจากการจัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรของกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ณ วัดมณีสถิตกะปิตาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล นางสาวธีรภาคงมณีและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชานุกูล หม่อมราชวงศ์พร้อมฉัตรสวัสดิวัฒน์ประธานกรรมการกองทุนพระองค์วิมลฉัตรนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันประกวดวาดภาพเยาวชนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเรื่องสุโขทัยและเมืองบริวารมรดกโลกในมือเยาวชนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพวาดผลงานของเยาวชนที่ชนะเลิศโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดและผู้สนับสนุนการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงยุทธวัชรดุลประธานเครือข่ายสหวิทยาการแห่งราชบัณฑิตยสภาในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการเครือข่ายสหวิทยาการแห่งราชบัณฑิตยสภาในพระราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงานการประชุมเนื่องในวันสหวิทยาการประจำปี 2558 และกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของเครือข่ายสหวิทยาการ รองศาสตราจารย์ประเสริฐปิ่นปฐมรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและคณะจากชมรมกอล์ฟราชมงคลองค์การนักศึกษาและสภานักศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสาธิตพุทธชัยยงอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์อารมณ์ตัตวศาสตร์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ศาสตราจารย์สุภัทราโกศยกานนท์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเหนือและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวะวสุนธราภิวัฒน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์อุดมสุธาคำรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ยงยุทธหนูเนียมรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพศาลบุรินทร์วัฒนาอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิโรจน์ลิ้มไขแสงอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 15:59 นาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุริยะอมรโรจน์วรวุฒิผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนำข้าราชการและเกษตรกรจังหวัดปราจีนบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลผลิตผลิตผลทางการเกษตรที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี นายธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะกรรมการและกรรมการมูลนิธิช่วยครูอาวุโสในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูอาวุโส
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญถุงยังชีพพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโททิตฐานสุขศรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในอำเภอนางรองอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอประโคนชัยอำเภอระหารทรายอำเภอหนองหงส์และอำเภอปักคำจำนวน 626 ครอบครัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะรักษาสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในการบรรเทาความเดือดร้อนและความทุกข์ให้แก่ประชาชน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ขุดลอกคลองเตรียมพร้อมรับมือปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทหารมหาเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจ 904 กองพลที่ 1 รักษาพระองค์กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์สำนักงานเขตบางซื่อและประชาชนจิตอาสาในชุมชนร่วมกันขุดลอกคลองกำจัดวัชพืชและเศษขยะที่บริเวณคลองวัดทองสุทธารามและคลองตาสุ่มเขตบางซื่อเพื่อเปิดทางระบายน้ำในช่วงฝนตกหนักซึ่งบริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมขังตลอดในช่วงฤดูฝนโดยจะช่วยระบายน้ำจากคลองวัดทองสุทธารามและคลองตาสุ่มให้ไหลลงสู่คลองบางเขนและไหลไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรจากปัญหาน้ำท่วมขัง
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับค่ำนี้คุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสผมเจรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ